โอเคพอ ปิดเลย สวัสดีครับพี่น้องนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะพาพี่น้องมาหาลงบ่วงดักหนูกันนะครับ กะ บ่วงที่ใช้นะฮะก็จะเป็น บ่วงหมานชุดเก่าแต่เพิ่มเติมคือผมผลิตเพิ่มขึ้นมาอีก11หลังครับมื้อนี้สีดักหลายนะครับ26หลังนะฮะรวมทั้งหมด ผลงานสิมีมากน้อยส่ำใดกะ ตามไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับพี่น้อง ย่างเลาะหาเบิ่งดานหนูเบิ่ง หม่องใดสิเป็นตาลงบ่วงเฮาเนี่ย โอ้นี่ครับพอแล้วหม่องหนึ่งเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวลงนี่ไปหลังหนึ่ง เดี๋ยวลงไปนี่หนึ่งหลังนะครับ เป็นทางออกพอดีนะครับเนี่ยเป็นทางออกเขาทาอยู่ เป็นทางออกทางข้ามพอดีเลย โอเคครับ ไปกันต่อพี่น้องหลังจากที่ลงหลังหันเรียบร้อยแล้ว โอ้นี่ครับทางหนึ่งครับโอ้นี่มองนี่นาไส้ครับ เดี๋ยวผมจะลงนี่อีกหลังหนึ่งนะครับ จะลงนี่อีกหลังหนึ่งก่อน ด้านนี้มันเป็นด้านตามริมข้างหน้านะครับ ด้านตามริมข้างหน้าคิดว่าก็น่าจะพอได้ครับโอ้อยู่ บ่วงใหญ่ๆไปแน่ครับ สังเกตเบิ่งแล้วหนูก็อาจจะโตบ่ใหญ่นะครับก็สิเฮ็ดบ่วงน้อยๆไว้ โอเคครับไปกันต่อครับพี่น้องเฮ้ยมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วหนึ่งหลังอู้กระโดดใหญ่แล้วครับนี่ เอาแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับนะพี่น้องเห็นบ่นะ โอ้ใส่แว่นครับใส่แว่นถือรุดข้อเลยครับตัวนี้ถือมันน่ะเอิกกู <laughs> มาครับนี่พานเตี้ยเป็นผู้โชว์นะครับวันนี้ผมเป็นตากล้องเนาะ
เออ
มาแล้วครับมาอีกแล้วแต้มที่สอง แต้มที่สองครับไปกันต่อครับ
ของแท้บ่บาน
มาอีกแล้วครับโอ้ ใส่ใหญ่ครับถ้าเบิ่งใส่ใหญ่พี่น้อง
ใส่ใหญ่
เพิ่นว่าใส่ใหญ่แห้งเพิ่นว่า เอารุ่นน้ำกันเบิ่งใหญ่ซ้ำใด
มันหลอดบ่วงนี่นะ โอ้ยมันหัว
ถ้าเบิ่งมันสิใหญ่ซ้ำใด เห็นโตหนูแล้วพี่น้อง มันหนูซิ่งคือหนูอหย่างไหม โอ้ย
ใจอีหลี
ว่าแม่นหนูซิ่งเว้ย มันก็น้อยโพด
ว่ามันขึ้นเป็นดันเป็นเองนะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งโตคักๆเลยเอาให้เบิ่งคักๆเนี่ยนะโตหนูนะ โอ้ย ว่าไปครับไปต่อไปต่อ พี่น้อง
อ้าวดีแล้ว
มาอีก เอามีอีกแล้วครับอีกแล้ว เอาตัวนี้ดินแห้งอยู่วะตัวนี้ดินแห้ง
ตัวนี้ใส่ธรรมดาอยู่
ตัวนี้ดินแห้งครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแน่บาน โอ้ครับคุณพี่น้อง โอ้ ไปครับ โอ้หล่อหญ้าจนขาด เป็น พุ่มเลยตัวนี้
ตัวใหญ่ด้วยล่ะ
เออตัวนี้ธรรมดาอยู่
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มโอ้
ทำมัน
พี่น้องสี่เลยนี่มื้อนี้
แม่มันออกนี่
สี่แต้มแล้วสี่แต้มแล้ว
ทำ
ใส่จังซี่แม่กำลังสวยนี่
ตัวแรก
ต้องใส่นี่แม่ พูดนะอ้าวพานเตี้ยมันครับมื้อนี้จัดมาแล้วสี่แต้ม ไปกันต่อครับ ไปอย่างเรื่อยๆเลย
กินเจ้าของ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ทำของเขาว่าไว้การลาบไปแจก
เป็นได้ลังนี่
กินเนาะ การกินไป
ต่ำจนเพิ่มนี่เลย
แตกมันโดดแตก
ทำอย่างเดียว
เพิ่มไปเลย คน
ห่างไหมครับพี่น้องข้างใดมันส้นกับห่างใหม่ๆเอาไปหลุนมือเสาครับ
เอาอีกแล้วบ่เยอะนี่
พี่น้อง <laughs> ห่างไหมครับหนูส้นหรือบัวติดไหม สงสัยเป็นหนูหน่อยครับพี่น้อง หนูหน่อยยางหลอดบ่วงไปเลย มาทั้งพี่ลงมาพี่อีกว่า
ตั้มวิทย์ไปสิ
ตามโอ้ย เกือบบุดกับบริไซ
กระทายแต่ว่าแต่ของต้องคิดต้ม
บ่เอา พี่มาพี่เลี้ยวพี่ เลี้ยวมาพี่เลี้ยวมาพี่
นี่ดิล้างนี่ดิ
นี่นี่หลังหนึ่ง อู้ เห็นไหม ยังไงถูกวะ
เสียไปลอยสิบ่
อุ้ยถูกนั่นหนูตัวนั้น
ว่าเสียไปลอยสิบ่ตัว
นั่นถืออะไรอยู่ครับพี่น้อง โอ้มา จับสองกันเลยยังนี่
รักมันหล่อมบ่ ว่ามันเสียไปลอยสิบ่วะ
พี่น้องมาอีกแล้วหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้วครับ แต้มที่5แล้วครับวันนี้5คือ4ป่ะ5เนาะ แต้มที่5ครับพี่น้องโอ้
นี่ใส่ ธรรมดาอยู่
อุ้ยหลุด
ธรรมดาอยู่ใส่นี่ได้อยู่
โอ้ใส่สวยครับเบิ่งพี่น้องคุณนะให้พานเตี้ยโชว์ให้เบิ่ง ใส่สวย
สวยใส่สวยอยู่นะ
โอ้มันต้องใส่จังสีแม่จังแม่นแนวนี่ คันสิมาออกจังสีบ่คือปานใดเด้อครับนี่ <laughs> ว่าเป็นบางก็เล่นเนาะ <laughs> โอเคครับหมานอีกแล้วนึง อ้าว
เอาล้างในหางก่อน
เมื่อแล้ววะ เมื่อแล้วบ่วะโอ้นี่หลังสุดท้ายอยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งหลังสุดท้ายก่อน มาพี่น้องมาลุ้นหลังสุดท้ายก่อน หลังอีเก็บหมูตัวนึงหันเนี่ย หลังนี้บ่ถือครับ บ่ถือ โอเคครับพี่น้อง แต่เป็นอันว่า เดี๋ยวมาหาหลังนี้มาอีกเนี่ย หลังนี้มันผ่านวะ
มันหลุดวะ
มันหลุด ใส่แล้วบ่ เนี่ยหลังนี้ในหูนี่คิดว่าสิเข้าคักเลยนี่หลุด พี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้นะครับพี่น้องได้5แต้มได้นี่5แต้ม5แต้มครับ หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วครับนี่มันบ่วงมันหลุดครับมันผ่านบ่ถึก
อยู่เด้อ
พี่น้องสรุปผลงานครับ
ใช้เราใช้เลย
หาแต้มครับพี่น้องหาแต้มเน้นๆ
บอย
ลองไปลอง
กำลังเก็บแล้วครับช่วงนี้เก็บหนูเข้าถุงแล้ว
นิดหน่อย
เก็บหนูเข้าถุงแล้วครับ
ของฟองมัน กัดกันระบาดนี่พุ่งพืชระบาดนี่
การหลด หมดการ
เอาเป็นว่าทริปนี้กับหมานนะครับ ได้หาแต้มครับ ก็ สิขอลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้า
โอ้ยปากแห้งเย็น
เอาไว้ทริปหน้าพอกันไหมครับ
บ่คือบ่ขึ้นมา
ให้เพิ่นเก็บหนูก่อนพุ่น <laughs> โอเคครับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับ
โอ้ย